ครับ
วันนี้นะคะวุ้นอยากขอบคุณลูกค้าเซวาทุกคนนะคะที่อยู่กับวุ้นและเซวามาตลอด 3 ปีค่ะ ขอบคุณทุกการบอกต่อนะคะที่ทำให้เซวามียอดผู้ซื้อซ้ำและครองใจลูกค้าทั่วประเทศค่ะขอบคุณทุกการรีวิวของลูกค้าด้วยนะคะที่ส่งมาให้เรานะคะทำให้วุ้นเนี่ยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะวันนี้ค่ะวุ้นมีเซรั่มตัวเด็ดมาแนะนำนะคะถือว่าเป็นนางเอกของเราเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งเซรั่มตัวนี้นะคะก็คือเซวา Age White Serum อยากให้มาลองฟังค่ะว่าเซวา Age White Serum แตกต่างยังไงค่ะสำหรับเซวา Age White Serum นะคะเป็นเซรั่มเนื้อครีมค่ะมีสารสกัดของเปปไทด์ถึง 5 ชนิดเลยนะคะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของแลบที่ประเทศเกาหลีค่ะซึ่งวุ้นใช้แล้วนะคะตื่นมาเนี่ยนะคะหน้าก็จะดูอิ่มฟูดูฉ่ำน้ำนะคะให้ความชุ่มชื้นด้วยค่ะ สารสกัดหลักนั้นก็คือสารสกัดจากโสมขาวและสมุนไพรต่างๆค่ะที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของเซวานะคะที่ช่วยบำรุงให้ผิวกลับมารู้สึกดีขึ้นค่ะและถ้าใช้นะคะต่อเนื่องกันนะคะก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะคะจะทำให้ผิวแลดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะเซวา Age White Serum เนี่ยได้รับเกียรติจาก 2 นางเอกซูเปอร์สตาร์ของช่อง 3 นะคะน้องมิวนิษฐาและน้องคิมคิมเบอร์รี่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ด้วยนะคะซึ่งน้องๆก็ได้ลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราก่อนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะซึ่งถ้าเกิดใช้แล้วไม่ได้ผลเนี่ยนะคะน้องๆเขาไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์เป็นปีที่ 2 แน่นอนค่ะ กล้าพูดได้เลยค่ะว่าเซรั่มขวดนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะเตรียมโทรศัพท์มือถือ add ไลน์เซวาไทยแลนด์ไว้เลยนะคะเพื่อสอบถามโปรโมชั่นดีๆที่วุ้นจัดมาให้ในวันนี้นะคะก็จะได้รับเซวา Age White Serum 1 ขวดนะคะแถมฟรีค่ะกันแดดเซวาโรเซ่ Whitening อีก 12 ซองนะคะซึ่งราคาปกติ 2,330 นะคะเหลือเพียงแค่ 1,590 เท่านั้นคุ้มมากๆเลยค่ะหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ถึง 31 กรกฎาคม 2564
Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน เป็นไง สวย อ่ะ นี่
ขอบคุณนะ
สินเชื่อส่วนบุคคล Promise
เปิดจังหวะซ่ากับโค้กวันนี้แค่ดื่มโค้กสแกน QR พิมพ์โค้ดใต้ฝา Enjoy Joox Music และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย มูลค่ารวมกว่า 13 ล้านบาท ถึง 31 พฤษภาคมนี้ โค้กเปิดจังหวะซ่าในตัวคุณ
โปรช็อปลดราคา สินค้าราคาเดียวกันที่โลตัสทุกสาขากว่า 2,000 แห่งซี่โครงหมูสไลด์กิโลละ 139 บาท โลตัสซี่โครงหมูแพ็ค65 บาท โลตัสข้าวหอมมะลิ 2 ถุง 310 บาท น้ำยาซักผ้าบริสเอ็กเซลซื้อ 2 ฟรี 1 ถึง 28 เมษายนนี้
เร็วๆนี้เตรียมพับกบ พบกับพิธีกรชายคนแรกของรายการที่จะพาคุณไปกิน ไปเที่ยว ไปฟิน อยากฟังเสียงเขาไหมคะ ขอนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ
แค่เสียงก็หล่อแล้วค่ะ ติดตามได้ในรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วนะคะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว 8 โมงเช้า ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สนุกทุกเรื่อง
ต้อง3กด33
ครอบครัวข่าว3 5พิธีกรข่าว 5 character 5 การนำเสนอ กิติข่าวสามมิติ
จริงจัง ลึกรอบด้าน
ยนยกฤษขันข่าวเช้าตรู่
ล้วงข่าวชาวบ้านขนานแท้
ภาสิทธิ์เรื่องเด่นเย็นนี้
กระชับฉับไว ทุกสถานการณ์ข่าวประจำวัน
กันชัยเที่ยงวันทันเหตุการณ์
เกาะติดข่าวขยี้ทุกดราม่า
และการกลับมาของกรรมกรข่าวของคุณ สรยุทธ์เรื่องเล่าเช้านี้
ข่าวเข้มข้นกับคนคุ้นเคย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ช่อง3อยู่กับคุณ พฤษภาคมนี้
งงนะเด้ งง ไม่ต้องงง เนี่ยโฆษณาฮาตาริ
ทำไมต้องเต้นอ่ะ
อ๋อ จะบอกพัดลมฮาตาริเย็นเนื้อเต้นฮาตาริเย็นเนื้อเต้น
เด็กก็เลือกอะไรแบบเด็กๆ แม่อย่างเราถึงต้องเลือกโภชนาการที่ใช่
นม UHT แบรนด์เดียวที่ชมมั่นใจ Enfagrow A+ Superior ด้วยสูตรเฉพาะที่มี MFGM และมี DHA 25 มิลลิกรัม
ใหม่ไซส์มินิอร่อย ประโยชน์เต็มกล่อง
ปะถูกเป็นไรอ่ะ ถูกเป็นไรเนี่ย
มีกลิ่นปากแบบนี้ลองสูตรใหม่ยัง สูตรใหม่
ใหม่เหรอ
เนี่ย สูตรใหม่คอเกตสูตรเกลือปรับปรุงใหม่ ช่วยดูแลเหงือกลดกลิ่นปาก เย็นสดชื่น ใหม่ต้องลอง
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series ไอศครีมไพลอตครีโมเคลือบช็อกโกแลตหนาเข้มข้นที่ส่วนผสมของช็อกโกแลตนำเข้าจากสวิส อร่อยสุดอิน ฟินให้สุด feel
มาฟินด้วยกันนะครับ
ไอศครีมครีโมฟินให้สุด feel
ชายที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่องค์ดำหรือหลวงปู่พุทธสุริยะจักรวาล